แพทย์เผยสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของบีม ปภังกร พบหัวใจทางเดินหายใจล้มเหลว จากกรณีข่าวบีม ปภังกร นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังเสียชีวิต เบื้องต้นมีรายงานว่าญาติไปพบบีมในห้องนอนแต่ปลุกไม่ตื่น จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล โดยทีมแพทย์ได้พยายามกู้ชีพแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล และยังไม่มีการรายงานเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างแน่ชัด ตามที่ข่าวเสนอไปก่อนหน้านี้โดยล่าสุดวันที่ 24 มีนาคม 2565 มีรายงานว่าผู้จัดการส่วนตัวของบีม ปภังกรเผยว่า ทางแพทย์แจ้งว่าสาเหตุการเสียชีวิตของบีม ปภังกรเกิดจากหัวใจล้มเหลว ซึ่งบีมไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลย เป็นคนแข็งแรงมาก ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนมกราคม 2565 บีมป่วยเป็นโควิด-19 แต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้บีมได้ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ อาจจะเหนื่อยเกินไปหรือไม่ ซึ่งทางแพทย์ยังไม่ได้มีรายละเอียดลงลึกเกี่ยวกับการเสียชีวิตครั้งนี้ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง แต่มีผลออกมาว่าทางเดินหายใจล้มเหลวผู้จัดการส่วนตัวของบีมเผยอีกว่าได้คุยกับคุณแม่ของบีมแล้ว ท่านไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต เพราะแม่ไปเจอเป็นคนแรก น้องแค่หลับไปเฉยๆ จริงๆ คุณแม่เชื่อว่าน้องหลับไปเฉยๆ น้องไปสบาย เพราะตัวน้องและทุกอย่างในห้องมีสภาพเป็นปกติหมดเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ